บรรยากาศหลังเต้ยลา
โอ้ทาทายูทูบเบอร์ไปแม่
โอ้โอ้ โอ้สวัสดีครับ
ว่าสิไปว่าสิไปทางหน้ามันเละแฮงเลยแนมเบิ่งเลยบ่ได้ไป
ได้เขาช่องพ่อเอกแล้วบัดนี้
เละอีหลีเลยข้างหน้า
เป็นหยัง
ไปอยู่นะ
บ่ว่าสิว่าสิย่างไปทางหน้าว่าบ่มีรองเท้าบูทน้อย
มึงมันก็จืนอีหลีจืนบักคักเลย
แต่ว่าเพิ่นก็ยังอยู่ฮอดแจ้งอยู่เนาะคนเบิ่งก็
อยู่หลายอยู่เด้พ่อเอก
คนเบิ่งก็ยังเบิ่งหลายอยู่
อยู่หลายอยู่เด้
ฮอดแจ้งนี่ครับฝนตกเบิดคืนเลย
มันขึ้นมันก็ตกคักตกแน่เนาะมันก็ตกไปแห้งแล้วแต่มันลิ้นนั่น
เฮ็ดจั่งใดรถคันใหญ่มันสิเฮ็ดจั่งใดนี่
มันอย่างลิ้นนี่คันนี้จะได้สิออกได้นี่
นั่นแหล้วมันหนัก
เอาไปหรอ
จมล้อเลยบรรยากาศหลังเต้ยลาครับมื้อแลงก็บ่ไกลกันครับชุมแพชุมแพสีชมพูก็อยู่อำเภอติดกันครับห่างกันอยู่งานนี่ห่างกันอยู่น่าจะประมาณยี่สิบสามสิบโลครับ
ร้องแล้วบ่น่ะ
ลงแล้วจบคลิปแล้วพระเอกต้นจบคลิปแล้ว
ถือแม่พ่อ โอ้ยรองเท้า
ก็สิไปล้างอยู่ห้องน้ำ
ไปล้างเออไปล้างที่ห้องน้ำ
มันอาจจะมีกอกอยู่
เอารองเท้าบูทผู้ใดนี่
ของเฮานี่ละจ้ะ
มันบ่ได้ยินอีหลีเด้อพี่
บ่ได้ยิน
บูท
ไม่อันนี้บ่ได้เถียงความล่ะเคยนี่มันบ่ได้ยินอีหลีมอนิเตอร์นั้นมันบ่ได้ยินล่ะก็เลยว่าเอ้ามันคือเบาแท้ล่ะก็เลยลองเบาเท่านี้
อ๋อกฐิน
ก็มันมันก็เลยบอกตอนแรกอ่ะก็เลยเอาก็เลยตัดสินใจว่าเออฮอนก็คือฮอนอ่ะก็คือดันไล่ขึ้น
เถียงกันก็พี่แบงค์
อ้าว
ไม่ได้เถียงกัน
เอก
ครับ
คืนเลยทั้งคืนเลย
ก็จนหมดได้
ไม่ยอมนอนเลย
ผมนอนอยู่ได้นอนหน่อยหนึ่งอยู่ผมนอนอยู่นี่ล่ะหน่อยหนึ่งโอ้ยข้างหน้า
ขับสปีดเหมือนกัน
ครับแล้วลองดูแล้ว
แหม่
ครับ
ไม่ก็คือตอนนั้นตัดสินใจแล้วตัดสินใจก็คือเอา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 ขึ้นไปสุดเลย
เละตุ่มเปเลยครับมื้อนี้รองเท้าเขาบ่เอาไปบ่
บอจ้ามันอยู่นี่จ้ะเอาไว้เดี๋ยวใส่ย่ำลุยจ้ะ
บ่ ว่าสิไปถ่ายคลิปตั้งหน้าหรือบ่ได้ไปเลยมันเละ เบิ่งครับน้ำรถรถนี่เฮ็ดจั่งใดนี่สิออกได้จั่งใดนี่
เอาอีกแล้ว
<laughs> สิบ่ได้ลากอีกบ่
เขาสิบ่ได้ซื้อรถโจ๊กไป
เอาฮอดคอนกรีตแล้วบัดนี้ เดี๋ยวถ่ายหน้าเวทีพี่น้องเบิ่งเละอีหลีครับ
โอ้ยอ่ะเกิดก่อนเด้อ สวยแล้ว อันนี้ห้องน้ำโอ้ห้องน้ำก็สิได้อีก
เบิ่งครับ เละตุ้มเปะเลย โอ้ว่าแม่นอยู่ในขี้ตมครับป๋า <laughs> เป็นจั่งใดล่ะเป็นตาเก็บยากแท้นี่คือเละแท้ <laughs> ว่าแม่นบุญบั้งไฟบ่
ยอดเลย
โอ้ย เดินทางกันต่อครับมื้อนี้มื้อนี้บ่ไกลครับ อยู่ใกล้ๆคนก็หลายครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกก็บ่หนี สุดยอดอีหลีครับ พี่น้องทางสีชมพู
ได้เลย
นี่บ่นอนอยู่นี่บ่เมื่อคืนนี้
นั่นนี่แหละพอจะเขานอกทั้งหมดก่อนเดินทาง
โอ้ป๋าเอารถคันนี้มาบ่มื้อนี้
โอ้ป๋าป๋ามดคิดถึงป๋ามดจังเลยอ่ะ
จะไปรอดหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย
ผมเหรอ ผมหรือป๋าโอ๊ย
ผมดิ อาจารย์ไปรอดอยู่แล้ว
ทำไมอ่ะ
อ้าว
รอดสิ วันนี้จะใส่กางเกงกางเกงป๋าให้แล้วผมใส่โอ้นานแล้ว
เอาไปรถใดรถบัสบ่
รถบัส
บ่ใกล้ๆหนึ่ง
คือว่าคือว่าได้ยินว่าได้ไปไหมมาแล้ว
ได้ป้ายไม้มาโอ้ป้ายไม้มามื้อนี้เดี๋ยวประมาณจักสองโมงครึ่งถ้าเบิ่งในเพจ
เอาติโอเค
เพื่อได้ลุ้นโชค อย่านอนหลับลงเลย
เอา <laughs> ว่าละไปหาอาบน้ำก่อน
ได้ล่ะอยู่ทางใด
ไม่ใช่ล่ะ
นั่นล่ะยังนามาบ่เห็นอยู่โอ้พุ่น
เละมากเลยพ่อ
เรียตุ่มเปเลยครับมื้อนี้
เละสุด
พอกันใช้ไปบุญบ่
ไปใส่พ่อจะไปวงสองลูก
เออมื้อนี้วงสองอยู่เล่นอยู่
กุดลัง
ใกล้ๆ
พรุ่งนี้เจอกัน
โกสุมเนาะ
พรุ่งนี้อยู่ไหนครับ
กุดล่างอยู่ใกล้โกสุมเลยเนาะ
แมนมือวงวง
มื้ออื่นอยู่ลำไปมาตัวโอ้มื้อ
แม่รับไปมา
เออลำไปมา
คือไก่แท้ รับไปมากับกุดลังสิบเจ็ดเจอกันแน่นอน
อ๋อ
ร้อยเอ็ดแจ๋วแจ๋ว
วงสองอยู่กุดกุดล่างครับ
พี่บอกวงสอง
มื้อแลง
แมนครับพี่
วงหนึ่งฟรีบ่ฮะบ่ฮู้
วันวันวันนี้บัตรละร้อยยี่สิบนะวันนี้
บ่
วันนี้บัตรละร้อยยี่สิบ
อ๋อมื้อแลงบ่ฟรีเนาะแต่ว่าวง
แต่สนามแต่อันนี้
วงสองฟรี
โอ้สนามเละมือมือนี่รถเที่ยง
ถ้าต้องกินตัวถ้าสิหนาบูดไปเลยเนาะอิงสี่เนาะ
เที่ยงสิออกในบ่รถนี่มันลื่นลื่นในมันเตลงไปก็ลื่นรถ
ตัวนี้อาศัยไสนี่
เอาอัน เอาแหนมเนืองมากินว่าจ้า
ข้างหน้า
โอ้
โอ้
ย
เนี่ย
แต่ว่ากินมันออก
ได้แนวไปนะมานี่
แหนมเนืองกินออกว่าเขามาไปโดน
ซักผ้าผัวไปซักผ้าผัวก่อน
เดี๋ยวเดินทางต่อใกล้ๆ
ฮะ
ไปนะพ่อจ้า
เดินทางต่อใกล้ๆครับมื้อนี้ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับเดี๋ยวพอกันไว้ในคลิปหน้าครับ
ฮะ เขาไปกับพี่แอน
มีบัตรอยู่ด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
อย่าลืม
เอาดิวเอาข่อยเตี้ย
ซื้อบัตรกับอีหลาเด้อบัตรงานกฐินวันที่สามสิบนะคะพ่อพ่อแม่
บอเขาบอได้ดิวได้หรอ
เอฟ ซี ค่ะ ตอนนี้คือบัตรยังเหลือหลายแห้ง
ครับ
อยากให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ซื้อซอยเด้อค่ะ
ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอนครับเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ไปนอนไหน